เป็นจังหวะของความสุขความสำเร็จ ที่จะได้รับการยกย่อง ได้รับการยอมรับ ได้รับความชื่นชมจากคนรอบตัว จากเพื่อนร่วมงานร่วมธุรกิจ จากเจ้านายจากผู้บังคับบัญชา ให้เป็นไปตามจังหวะดาว พระอาทิตย์ร่วมกับดาวพุธ จะทำให้ได้รับเกียรติได้รับชื่อเสียงในเรื่องงานนั่นเอง สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับอ่านดวงผ่านดาว อี พี นี้จะเป็นคำ Payakorn ประจำเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับชาวราศีธนูนะครับ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม หรือผู้ที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วได้ราศีธนูนั่นเอง สำหรับชาวราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์นี้ มีดาวทั้งหมด ห้า ดวงที่โคจรอยู่ในภพการเงินของท่าน และดาวจะส่งผลโดยตรงถึงเรื่องงานและเรื่องเงิน จะทำให้เรื่องงานโดดเด่นเป็นอย่างมาก ก็เนื่องด้วยมีดาวศุภเคราะห์ที่ให้คุณทั้งสามดวงไปกองรวมกันอยู่ในราศีมังกรดังนี้ ดาวพฤหัสดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวการงานของท่าน ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภของท่าน เป็นจังหวะที่ดาวศุภเคราะห์ทั้งสามดวงเข้าไปอยู่ในภพการเงิน ถือเป็นภพที่ให้คุณกับเจ้าชะตา ย่อมส่งผลให้มีเรื่องดีๆต่างๆ เกิดขึ้นกับชาวราศีธนูดังนี้ ในเรื่องงาน ดาวพุธคือดาวการงานได้โคจรเข้าภพการเงิน นั่น นั่นหมายถึงในช่วงนี้ท่านจะมีการวางแผนเกี่ยวกับการหาเงิน เกี่ยวกับการใช้เงิน การใช้เงินที่เกี่ยวข้องในการทำงาน หรือมีการวางแผนใช้เงินเพื่อลงทุน สร้างความมั่นคงให้กับตนเอง เพื่อธุรกิจการค้าหรือการลงทุนต่างๆ จะใช้เงินเพื่อซื้อวัตถุสิ่งของที่คงทนถาวร เช่น บ้าน รถ หรืออื่นๆเป็นต้น ในบางท่านอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่ และก่อนหน้านี้อาจยังไม่ได้รับคำตอบกลับมา หรือยังมีข้อโต้แย้งที่เห็นไม่ตรงกันอยู่ จังหวะดาวบอกว่าสุดท้ายก็จะได้รับการตอบรับการช่วยเหลืออยู่ดี แต่อาจจะคุยกันยากสักหน่อย ถ้าจะให้การเจรจาประสบผลสำเร็จ ให้ท่านเข้าไปคุยไปเจรจาใหม่อีกครั้ง โดยให้ไปในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสาม กุมภาพันธ์นี้ และพยายามเสนอในประเด็นในเรื่องที่ทำให้ผู้ใหญ่เห็นถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับ พยายามอธิบายให้เกิดความรู้สึกความศรัทธา และเชื่อในสิ่งที่ท่านกำลังจะทำ แล้วท่านจะได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอน เพราะจังหวะดาวเป็นจังหวะของการเจรจา การโต้แย้ง การให้เหตุผลก่อน แล้วจึงจะได้รับการตอบรับการตกลงตามมานั่นเอง สำหรับเรื่องงานทั้งท่านที่ทำงานประจำหรือธุรกิจกิจการส่วนตัว ท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าไปแก้ปัญหา ไปปรับปรุง ไปปรับเปลี่ยน หรือแก้ไขสิ่งต่างๆในงานในธุรกิจของท่าน เมื่อท่านได้เข้าไปดำเนินการสะสางปัญหาต่างๆแล้ว ก็จะได้รับผลตอบแทนเป็นรางวัลหรือรายได้รายรับเพิ่ม รวมถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่ชมชอบเจ้านายถูกใจ และให้คุณให้การสนับสนุน ดาวในเดือนนี้เป็นจังหวะที่งานเดินดี และก็จะทำให้เงินดีตามไปด้วยนั่นเอง งานที่จะทำให้เกิดรายได้รายรับของท่านเพิ่มมาอีกช่องทางหนึ่งก็คือ งานเก่า งานที่ค้างค้างไว้ งานที่มีปัญหาที่ถูกพักถูกดองไว้ หรือสต็อกสินค้าเก่าที่มีไว้แล้วยังขายไม่ได้ ในจังหวะนี้เป็นจังหวะอันดีที่จะเข้าไปสะสางนำเอางานเก่านำของสต็อกเก่าขึ้นมาปรับปรุงแก้ไขบริหารจัดการใหม่ เอามานำเสนอใหม่ จะสามารถสร้างเงินสร้างรายได้สร้างผลงานให้กับท่านได้อีกครั้ง หรือท่านที่มีการเจรจาการค้าทำสัญญาธุรกิจค้างไว้ ในเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะรื้อฟื้นของเดิมนำสัญญามาดิวมาตกลงกันอีกครั้ง สำหรับการเจรจากันใหม่ในครั้งนี้ท่านจะเป็นฝ่ายที่ได้รับผลประโยชน์อย่างแน่นอน หรือโปรเจกต์งานใดที่ค้างค้างก็สามารถนำมาแก้ไขปรับปรุงแล้วนำเสนอใหม่อีกครั้งก็จะได้รับการอนุมัติหรือแล้วจะเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับท่านเป็นแน่แท้ สำหรับท่านที่สมัครงานไว้ รองานอยู่จังหวะดาวในเดือนกุมภาพันธ์ จังหวะดาวในเดือนกุมภาและมีนาคมนี้ ดาวการงานของท่านโคจรทับตัวของท่านเองโอกาสที่จะได้รับการเรียกตัวเรียกสัมภาษณ์ก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่าในช่วงเวลานี้ดาวการงานคือดาวพุธโคจรวิปริตเดินหน้าบ้างถอยหลังบ้างซึ่งอาจมีการล่าช้าในการเรียกตัวเข้าไปสัมภาษณ์ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้งานแน่ๆในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงมีนาคมนี้นะครับ เพราะดาวพุธได้โคจรเป็นปกติอะไรที่ค้างค้างไว้หรืออะไรที่รอก็จะได้รับการอนุมัติได้รับการเรียกตัวเรียกเข้าสัมภาษณ์ ในช่วงเวลาดังกล่าวอย่างแน่นอน ในเรื่องการเงินชาวธนูมีดาวหลายดวงสถิตอยู่ในภพการเงินดังนี้ดาวลาภะเข้าไปอยู่ในภพการเงินดาวสุภะเข้าไปอยู่ในภพการเงินดาวการเงินยังเป็นเกษตรมีความมั่นคงอีกด้วยดาวตนุดาวประจำตัวเข้าไปอยู่ในภพการเงินร่วมกับดาวการงาน ในเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมนี้เป็นช่วงที่จะได้รับผลประโยชน์รายได้จากสิ่งที่ได้ทำมาก่อนหน้านี้แล้วนั่นเอง ชาวธนูจะมีรายได้รายรับเข้ามามากมายหลายทางเช่นกัน รายรับเข้ามามากแต่ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายออกไป ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ ท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายเงินไปกับเรื่องการซื้อของเข้าบ้าน อาจจะมีการซื้อรถ ซื้อบ้าน หรือซื้อของใช้อุปกรณ์ต่างๆ เป็นการใช้จ่ายเพื่อตัวของท่านเอง หรือใช้จ่ายเงินเพื่อการลงทุน การขยับขยายธุรกิจ การลงทุนเพิ่ม วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์เป็นต้นไป การเงินจะดีขึ้นและคล่องตัวกว่านี้มาก จากเรื่อง สำหรับเรื่องความรักในเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับคนที่มีแฟนแล้ว ช่วงนี้ท่านมักจะมุ่งเน้นแต่เรื่องงานเป็นหลัก ในเรื่องของความรักอาจจะมีปากเสียงเล็กๆน้อยๆกัน สาเหตุก็เนื่องมาจากท่านมัวแต่สนใจงาน จนไม่ค่อยมีเวลาให้คนรักคู่ครองนั่นเอง ก็ยังสามารถปรับความเข้าใจกันได้นะครับ สำหรับคนโสด จังหวะดาวคือ ดาวศุกร์โคจรเข้ามาพบกับดาวพุธ พร้อมกับทับดาวประจำตัว เป็นจังหวะที่ท่านจะมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก ดึงดูดต่อฝ่ายตรงข้าม เดินไปจุดไหนก็จะมีคนหันมามอง หันมาสนใจ ลองสังเกตดูการเปลี่ยนแปลงของคนรอบตัวดูนะครับ เพราะเป็นจังหวะที่ออร่าในตัวของท่านได้ส่งประกายออกมาโดยที่ท่านไม่รู้ตัว เป็นไปได้ว่าในช่วงเดือนกุมภานี้ มีสิทธิ์จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจ โดยเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่า จะมีเข้ามาชอบเข้ามาสนใจ ซึ่งตัวเราเองก็จะมีใจให้เขาอยู่ไม่น้อย ให้ดูดีๆนะครับ เผื่อคนที่มีเจ้าของแล้ว ชาวธนูที่เพิ่งเลิกลาจากกันไป ตามจังหวะดาวแบบนี้ คนรักเก่าที่เพิ่ง ที่เพิ่งเลิกลากันไป ก็จะมีจังหวะที่เขาจะติดต่อมาขอคืนดี ขอกลับมาอีกครั้ง แต่ ก็ดูเหมือนว่าคนธนูนั้นจะเริ่มรักตัวเองมากขึ้น ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาจะท้อและหมดหวัง หมดกำลังใจในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นเพราะที่ผ่านมาชาวธนูได้ทุ่มเทกับความรักอย่างเต็มที่ เรียกได้ว่าใส่ใจจนลืมห่วงตัวเอง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมานั้นคือความผิดหวังและความเสียใจ มาถึงจังหวะนี้ท่านจะหันมารักตัวเองมากขึ้น อารมณ์ประมาณเรื่องความรักขอพักไว้ก่อน อาจจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับเพื่อนอยู่กับคนรอบตัว หรือใช้เวลามุ่งไปกับการทำงานหาเงินซะมากกว่า ในช่วงนี้เหมือนจะไม่มีเวลาให้ใครในเรื่องความรักอีกแล้ว แต่หากยังพอให้อภัยกันได้ ยังไงก็ลองกลับไปคุยกันดู เผื่ออะไรจะดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะครับ ถ้าพอแล้วไม่ไปต่อแล้ว ให้มุ่งเน้นเรื่องงาน ทำงานหาเงินจะดีกว่า เพราะงานกำลังดี งานดี เงินดี ความรักมักจะดีตามไปด้วย และในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ จะเป็นช่วงจังหวะของคนธนูจะมีเสน่ห์แรงเป็นพิเศษ ในช่วงนั้นจะมีโอกาสอย่างสูงที่จะได้พบเจอ สายเปย์พบเจอคนที่ถูกใจ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นกับรักครั้งใหม่อีกครั้ง ขอให้โชคดีนะครับ ชาวธนู หากข้อความในครั้งนี้ยังพอมีประโยชน์ต่อการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตอยู่บ้าง ขอช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อน โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ